โครงการสืบค้นต้นน้ำสายน้ำและสรรพชีวิต ในปีพุทธศักราช 2554 ประเทศไทยได้ประสบกับมหาอุทกภัย ซึ่งเราต่างได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้า สำนักงานเศรษฐกิจและการคลังได้ประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นไว้เป็นมูลค่าถึง 350,000 ล้านบาท ซึ่งพื้นที่ได้รับความเสียหายส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตเส้นทางของน้ำ คือนับตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำบริเวณภาคเหนือ ผ่านพื้นที่ภาคกลางและไหลลงสู่อ่าวไทย โดยผ่านกรุงเทพมหานครเมืองใหญ่ของเรา แม้ยังจะเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในบรรดานักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญสาขาที่เกี่ยวข้อง แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนถึงสาเหตุปัจจัยของปรากฏการณ์ภัยพิบัติครั้งนี้ แต่มีมุมมองที่น่าสนใจจากนักวิชาการฝั่งด้านจัดการต้นน้ำ โดยตั้งข้อสังเกตไว้ว่า นอกจากภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์ลานินญาที่มีปัจจัยร่วมกันนี้แล้ว การใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่บริเวณป่าต้นน้ำ เป็นตัวเร่งสนับสนุนให้เกิดความรุนแรงขึ้น ประกอบกับการบริหารจัดการมวลน้ำที่ผิดพลาด ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ บทเรียนแรกที่เราจะเรียนรู้ตั้งรับภัยพิบัติกับเรื่องราวของการสืบค้นต้นน้ำ เราจึงขอเริ่มต้นโดยการกลับไปที่ที่มาที่ไปของพื้นที่ป่าต้นน้ำ ภาพรวมและความสำคัญของระบบนิเวศต้นน้ำ ถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับคำว่าป่าต้นน้ำมาบ้างแล้วก็ตาม
ตอนนี้เรากำลังมาที่สถานีวิจัยต้นน้ำมูลนะฮะซึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ งั้นตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการ เริ่มต้นที่เราจะมาหาข้อมูลว่า ในส่วนของสถานีวิจัยเนี่ยเกี่ยวกับต้นน้ำเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อมูลอะไรให้บ้างที่เราสามารถที่จะนำไปประกอบ ใช้เวลาในการทำกิจกรรม
กระบวนการของต้นไม้มันก็มีก็คือการหายใจการสังเคราะห์กลางวันคือสังเคราะห์แสง กลางคืนก็หายใจ มันก็จะมีการปลดปล่อยไอน้ำสู่บรรยากาศคือมันดูดจากข้างล่างแหละจากดินนั่นแหละขึ้นไปปล่อยออกไป แต่เมื่อฝนตกมา กิ่งไม้ร่วงหมดหยดลงมา น้ำส่วนหนึ่งก็จะซึมลงสู่ดิน เก็บไว้ในดิน แต่ถ้ามันดินมันอุ้มน้ำไว้จนเกินพอแล้ว มันก็จะซึมลงสู่ชั้นใต้ดินชั้นหิน ซึ่งคุณสมบัติในการดูดยึดน้ำของดินมันขึ้นอยู่กับชนิดของดิน ขึ้นอยู่กับชนิดของดิน ที่น้ำบางส่วนที่มัน ซึมมันเรียกอะไรมันซึมไปเลย จนการซึมเนี่ยมันน้อยกว่า น้ำข้างบนมันน้อยกว่ามันก็จะไหลบ่าลงมาสู่ลำธาร ก็เป็นน้ำไหลหน้าดินน้ำไหลบ่าหน้าดิน แต่ถ้ามันพูดง่ายๆคือถ้ามันต้นไม้ไม่มีต้นไม้มันตกปุ๊บก็ถูกกระทบดินโดยตรงก็เกิดการชะล้าง เม็ดดินก็มันจะปล่อยพลังงานออกมาพลังงานจลน์ออกมาก็มันก็คือแรงปะทะ ทำให้ดินแตกแตกปุ๊บน้ำมันบ่ามาพัดดินก็ถูกพัด กลายเป็นตะกอน แต่ถ้าป่าดีๆมันจะมีต้นหญ้าต้นไม้ขึ้นเต็มมันจะค่อยๆกัน แล้วก็ช่วยชะลอน้ำที่จะไหลมาให้มันไหลลงให้มันช้าให้มันซึมลงได้มากขึ้น นี่คือกระบวนการของต้นไม้ที่อยู่ในป่า เมื่อน้ำมันไหลมาถึง ลงลำห้วยมันก็ไหลออกมา อันนี้ก็คือเป็น ไดอะแกรม ของต้นน้ำของแม่น้ำท่า คร่าวๆ
สถานีวิจัยต้นน้ำมูล หนึ่งในส่วนวิจัยต้นน้ำสำนักอนุรักษ์ต้นน้ำ ตั้งอยู่บนลุ่มน้ำลำตะคองในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ไม้ที่สำคัญก็จะเป็น
แหล่งข้อมูลที่ให้ความรู้ความเข้าใจถึงระบบนิเวศป่าต้นน้ำ
หญ้า
ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญของดิน น้ำ ต้นไม้ สรรพชีวิต และภูมิอากาศ โดยที่ส่วนประกอบเหล่านี้จะทำหน้าที่อย่างสัมพันธ์กัน ต่างตอบโต้ต่างทำปฏิกิริยาให้กันและกันอย่างสอดคล้องเป็นวัฏจักร
จำได้
จนเกิดเป็นกระบวนการให้บริการที่เป็นประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การควบคุมปริมาณการไหลของน้ำท่าที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตได้อย่างยั่งยืน
เดียว แต่ถ้าป่าธรรมชาติมันจะมีหลายชั้น การดูดซับน้ำฝนมันจะค่อยๆทยอยเพราะฉะนั้นการชะล้างความละลายของดินก็ต่างกันแล้ว อันดับที่สองคือความลึกของรากถ้าเป็นป่าธรรมชาติไม้ใหญ่ไม้เล็กมันต้องไม่เท่ากัน มันจะยึดดินต่างกัน
ประเทศไทยมีลุ่มน้ำหลักอยู่ 25 ลุ่มน้ำ และมีพื้นที่ต้นน้ำที่แบ่งตามคุณภาพความสมบูรณ์ของป่า เป็นชั้นคุณภาพของลุ่มน้ำ 6 ลำดับ มีการคาดการณ์ว่าการลดลงของป่าไม้จะทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำอยู่ในสภาพเสื่อมถอย และทำหน้าที่ได้ลดลงไปเรื่อยๆ ส่วนวิจัยต้นน้ำนอกจากให้ข้อมูลระบบนิเวศต้นน้ำทั้งระบบแล้ว ยังทำการศึกษาวิจัยด้านปัญหาพื้นที่ต้นน้ำ ศึกษาวิธีการพัฒนาฟื้นฟูและป้องกันป่าต้นน้ำ
น้ำ
ซึ่งจะนำไปสู่แนวทางในการดำเนินงานของหน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำอีกส่วนหนึ่งต่อไป
ไหล ก็เป็นคุณสมบัติของป่าที่มันให้ ป่าชนิดนี้นะมันให้มัน มีการชะล้างสูญเสียน้ำเท่าไหร่เท่าไหร่ต่างๆเท่าไหร่
หมายความว่าป่าแต่ละชนิดมันสูญเสียการชะล้างมากหรือน้อย
คราวนี้เรา ใช่ ใช่ อันนี้เราดูถึงป่าธรรมชาติ แต่สมมติในโครงการไฟป่า เราก็เผามันมีแปลงที่
ครับป่าต้นน้ำก็คงไม่ได้หมายถึงป่าที่ทั่วๆไป ยังไงก็ได้นะครับ ก็ต้องเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรมี พันไม้ในป่าหลากหลายชนิดนะมีระดับชั้นดินที่สามารถจะอุ้มน้ำไว้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะมีชั้นดินมีรากของต้นไม้ที่หลายระดับด้วยกัน ก็จะเป็นตัว ซับน้ำไว้ได้นะครับฉะนั้นในช่วงต่อไปเนี่ยก็อยากจะให้ ครอบครัวต่างๆที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยได้เรียนรู้ถึง สภาพของป่าต้นน้ำจะมีลักษณะเช่นไรถึงจะเป็นป่าต้นน้ำที่ให้น้ำท่าได้ดีนะครับ อย่างตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ลุ่มน้ำเนี่ยพื้นที่มันทั้งหมดมันอยู่ในเขาใหญ่หรือว่ามัน
อยู่ในเขาใหญ่ครับ
อยู่ในเขาใหญ่
ครับอย่างลุ่มน้ำของผมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ประมาณ 153 ตารางกิโลเมตร ก็
ครับ
90,000 กว่าไร่ ที่ต้องดูแล
ก็ครอบคลุมหน่วย